สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์ หรือ QueenB Channel นะคะ วันนี้หมอควีนมี วิธีเคล็ดลับสำคัญมามอบ ให้ทุกท่านนะคะ วิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยในด้านการเงินและโชคลาภ นะคะ วิธีการ มีดังนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตดูที่บ้านของท่านผู้ชมเองนะคะ ว่าที่บ้านเนี่ย รกหรือเปล่านะคะฮวงจุ้ยบ้านสำคัญค่ะ เป็นตัวดึงดูดเป็นบ้านเป็นพลังงานที่จะนำพาชีวิตเราให้สู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้ได้ยังไง การจัดฮวงจุ้ยที่ถูกต้องสังเกตไหมคะ คนรวย ส่วนมากนะคะ เลือกที่จะซื้อบ้านแล้วก็จัดบ้านตามฮวงจุ้ยเพื่อให้ถูกทิศทางหรือให้เหมาะสมแล้วก็ให้ดึงดูดการเงินการงานดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เมื่อทำแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จและร่ำรวยมั่งคั่งเป็นพิเศษเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าท่านใดที่มีชีวิตติดขัดอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยจะราบรื่นในเรื่องการเงินการงานเลยก็ตามแต่ลองใช้วิธีของหมอควีนดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะนะคะ อ่าโอเค วิธีการก็คือให้ท่านเนี่ยนะคะ ยืนหน้าบ้านของท่านเลย แล้วก็มองไปที่ประตูทางเข้าหน้าบ้านเลยนะคะ เมื่อท่านเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ลองมองฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายของท่านนะคะ มีสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเอ่ย มีของเกะกะรกฝั่งซ้ายมากๆเลย คือไม่เป็นระบบระเบียบนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ไป เป็นทั้งลัง เป็นตู้ เป็นอะไรที่ตามซอกตามมุมที่วางข้างฝั่งมุมซ้ายทั้งหมดเลย ให้เก็บให้ดีๆค่ะ คือเก็บไว้แค่ หาที่เก็บพยายามให้ฝั่งซ้ายมือของคุณเนี่ยอย่ามีอะไรมากั้นหรือรก คุณอาจจะทำเป็น ที่ข้างนอกไว้เก็บของก็ได้ อย่างเช่นท่านที่มีแบบบริเวณบ้านใหญ่หน่อย อาจจะทำเป็นห้องเก็บของ นะคะ คือเก็บถ้าเก็บได้หมดยิ่งดีค่ะ เป็นการจัดฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองไปมุมขวาค่ะ มุมขวาก็เช่นกัน พยายามอย่าให้มีของอะไรวาง มุมซ้ายขวาอย่าให้มีของวางระเกะระกะ ยกเว้นของที่เป็นมงคลอย่างเช่น อ่างน้ำพุน้ำตกนะคะ ตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยตั้งได้นะ นะคะ แล้วก็ สิ่งที่อย่างอื่นอย่างเช่น เอ่อ เปิดประตูเข้าบ้านมาแล้วโต๊ะกินข้าวอยู่มุมซ้ายเลย แต่ถ้ามีแค่โต๊ะกินข้าวไม่มีอย่างอื่นวางเกะกะก็ได้เช่นกันนะ ไม่เป็นไร อันนี้อนุโลมไป แต่ถ้าท่านเอาของอะไรก็ไม่รู้ของที่ทำงานของไม่ได้ใช้ของอะไรมารวมกันแล้ววางแบบโอ้โหแนบ ฝาข้างบ้านฝั่งซ้ายหมดเลยหรือฝั่งขวาหมดเลยเนี่ย อันนี้ควรจะจัดเก็บให้เป็นระเบียบ ต่างจังหวัดจะทำได้ง่ายค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะก็สร้างเป็นห้องเก็บของไปเลยนะ เป็นห้องเก็บของข้างนอกเลยนอกบ้านนะคะนะคะ เป็นเหมือนบ้านเล็กๆเก็บของไว้ แล้วนำของที่เราไม่จำเป็นไม่เคยใช้ไม่เคยหยิบใช้อะไรต่างๆหนังสือสมุดอะไรที่เราวางไว้เป็นปีเป็นสองปีสามปีห้าปี วางอยู่แบบนั้นไม่เคยขยับไม่เคยหยิบเคยจับเคยอะไรหรือว่านานๆสี่ห้าเดือนหกเดือนครึ่งปีหยิบมาทีเนี่ย จัดเก็บใส่ลังให้หมดค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทปแล้วก็เขียนชื่อแปะไว้เลยว่าในนี้มีอะไรบ้างในลังเนี่ย เพื่อเราจะได้หาง่ายเวลาต้องการใช้นะคะ แล้วเราก็ไปเก็บในห้องเก็บของให้เรียบร้อย อะไรที่แตกที่ร้าวภายในปีนี้นะ จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าวุ่นวายได้นะคะ ของแตกของร้าวไม่นิยมให้เก็บไว้ในบ้านนะ ยกเว้นพวกของมีค่าอย่างเช่นเพชรพลอยทองอะไรที่ขาดอะไรเงี้ยได้ค่ะ แต่พวกแก้วพวกช้อนพวกชามนะคะ พวกอะไรที่แบบ มันเป็นมันจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเราจะสังเกตเห็นเองนะชามที่มันร้าวอะไรเงี้ยค่ะ แก้วที่ร้าวที่แตกนะคะ ก็เอาไปทิ้งได้เลยเนาะนะคะ แต่อย่านำมาเก็บไว้ในบ้านหรือมันเป็นของที่มันเป็นบาดอะค่ะของที่มีคมเนี่ยนะ แล้วก็บ้านที่เป็นลักษณะสร้างแล้วมาเหลี่ยมๆมีมุมหักมุมหักศอกหักอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของบ้านที่อยู่นะคะ จะมีความรุ่มร้อนกระวนกระวายใจหรือมีเรื่องเสียเงินเสียทองมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาหนี้สินอะไรหลายอย่างนะคะรวมถึงคดีความด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังนะคะดูฮวงจุ้ยสำรวจฮวงจุ้ยบ้านคุณว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นก็รีบแก้ไขนะนี่คือสร้างขั้นตอนสร้างความ มั่งคั่งร่ำรวยแบบที่หนึ่งขั้นตอนที่สองนะหมอควีนอยากให้ท่านเนี่ยสำรวจเจ้าที่เจ้าทางบ้านของท่านนะที่บ้านท่านถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะสร้างพระภูมิเจ้าที่จะดีมากๆเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะ นะคะแล้วแต่ความสะดวกของท่านเลยสร้างพระภูมิเจ้าที่ศาลตายายเจ้าที่ด้วยก็ยิ่งดีค่ะจะช่วยในด้านคือความเชื่อของคนนะคะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านน่ะจะช่วยเรานะคะอีกอีกแรงหนึ่งเช่นกันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันแบบสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะเข้ามาในบ้านเราได้อันนี้นะคะสำหรับท่านที่เชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะคะเชื่อในเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์อะไรต่างๆสายบุญสายปฏิบัติอันเนี้ยนะคะท่านบ้านท่านใดที่เป็นนักปฏิบัติชอบเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ภาวนา เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเสียสละช่วยชอบช่วยเหลือผู้อื่นเชื่อเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับปาฏิหาริย์อะไรต่างๆการทำสมาธิการเปิดจิตจักระเซนส์สัมผัสฝันล่วงหน้าอะไรเงี้ยสร้างพระภูมิเจ้าที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกันนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ทีเนี้ยนะคะที่สามเลยดูเช็คดูใน หิ้งพระท่านนะ หิ้งพระที่บ้านของคุณค่ะนะคะ หรือว่าเป็นห้องที่ห้องห้องสวดมนต์ของคุณนะ ถ้าบ้านท่านใดมีห้องหลายห้องก็จะเป็นการสะดวกในการทำห้องพระ แล้วก็แยกพระแยกองค์เทพไปจัดในหิ้งพระอะไรที่เรียบร้อยของท่านนะคะ พระอยู่สูงนะ เทพอยู่อยู่รองลงมาค่ะนะคะ คือแบ่งแบ่งให้ถูกสัดถูกส่วนจัดให้ถูกถูกสัดส่วนนะคะ อย่าวางแบบรวมๆไปเลยนะ จัดเป็นแล้วก็ แก้วน้ำอย่าพยายามให้น้ำลดนะ น้ำหิ้งพระพยายามเติมบ่อยๆล้างทำความสะอาดเช็ดหิ้งพระให้สะอาดนะคะ ผ้าที่เช็ดไม่ควรเป็นผ้าแบบเก่าที่ใช้แล้วหรือผ้าขี้รงขี้ริ้วนะคะ ซื้ออาจจะซื้อเป็นผ้า ผืนเช็ดหน้าผืนเล็กๆก็ได้ค่ะที่ร้านยี่สิบบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผ้าใหม่ใช้ผ้าใหม่เท่านั้นนะคะ แล้วก็แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาแก้วคนไปรวมกับแก้วพระนะคะ จะต้องเป็นแก้วใหม่ที่คนไม่ดื่มไม่ใช้นะ เป็นแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แยกกันนะคะ อย่าใช้รวมกันเนาะนะคะอ่า แล้วก็ จัดหิ้งพระนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูเดือนละครั้งเลยนะคะ คือปัดกวาดอย่าให้มีหยักไย่หรืออย่าให้รกหรือดอกไม้ไหว้พระที่มันดูเก่าแล้วก็ทิ้งไปค่ะ พยายามอย่าให้หิ้งพระรกรุงรังหรือว่ามีของวางระเกะระกะดูรกไปหมดนะคะ คือเราพยายาม ยิ่งเราทุกข์เราเจอปัญหาติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการทำจิตเราให้สงบให้นิ่งเราจะได้มีสติปัญญาเราจะได้มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ปีนี้เน้นๆเลยคือการไหว้พระสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิปิดวาจานะคะคือไม่ด่าไม่อาฆาตไม่สาปแช่งใครนะเราอยู่ของเราเราปฏิบัติของเรานะคะ ทีเนี้ย เมื่อท่านทำแบบนี้แล้วเติมน้ำนะคะแล้วก็หมั่นไหว้ ให้ได้แต่ถ้าท่านไม่ได้จุดจุดจุดธูปสวดมนต์ หรือจุดธูปบ่อยๆท่านก็ไม่ต้องจุดก็ได้ค่ะเพียงแต่ใช้จิตจุดจิตจุดยังไงคือเราตั้งอาราธนาตั้งจิตอาราธนานะคะตั้งนะโมสามจบแล้วกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเราทุกพระองค์เนี่ยนะคะนี่คือเอ่อ การ ตั้งจิตโดยที่ไม่ได้จุดธูปเนี่ยบางทีอาจจะไม่สะดวกสถานที่ที่เราพักอาศัยนะคะเราก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็มารับฟังบทสวดบทภาวนาของเราไปทำสมาธิด้วยนะคะก่อนที่จะไปทำงานหรือไปอะไรเนี่ยพยายามใช้เวลาของเราเนี่ยในการทำสมาธินะแล้วก็ตั้งจิตดีๆอธิษฐานดีๆคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแล้วเราจะพบพบทางออกที่ดีๆเช่นกันนี่คือเคล็ดลับสำคัญสามข้อนะคะไปต่อข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้ให้สี่ข้อก่อนเป็นฉบับย่อนะคะ เมื่อคุณเอาของที่ไม่ระเกะระกะทิ้งคุณจัดฮวงจุ้ย ต่อไปนะคะ นอกบ้านของคุณ นะคะเพื่อนบ้านของคุณอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกันด่ากันหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็บ้านเขาอาจจะมีพลังงานที่ลบๆเยอะเลยทำเราจะแก้ไขยังไงคุณจะต้องนำกระจกนะกระจกแปดเหลี่ยม นะคะ ไปแปะไว้ด้านนอกก็ได้นะ แปะไว้ตรงช่วงหน้าต่างอะค่ะ คือกันแบบพลังงานที่ของเขามากระทบดวงบ้านคุณนะเพื่อให้มันสะท้อนกลับไปอะค่ะ เวลาเรื่องราวอะไรไม่ดี เวลาเขาด่ากัน หรือว่าเกิดเรื่องราวเหตุการณ์ไม่ดีเพื่อนบ้านแบบพลังงานที่ไม่ดีอะนะคะ ตรงที่คุณอยู่คุณก็ใช้กระจกเนี่ยค่ะ ปิดกั้นไป แต่แน่นอนแสงสะท้อนมาอย่าให้แบบสะท้อนเข้าไปในบ้านเขานะคะ เราต้องดูดูมุมให้เหมาะสมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยแก้ได้เช่นกัน ถ้าท่านที่อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดที่มีห้องฝั่งตรงข้ามกันเนี่ย คุณหาควรหาพวกกระจกแบบเหลี่ยมกระจกจีนแบบนี้ค่ะมาใส่ กันไม่ให้แบบว่าพลังงานของเขาเนี่ยที่ไม่ดีดีเข้ามาในห้องเรานะ เพราะว่ามันจำเป็นนะคะ มันอยู่มันอยู่ด้วยเราอยู่พักอาศัยร่วมกันใกล้กันนี้มันอาจจะติดในช่วงแบบนี้คือแก้ไขสี่ข้อนี้ไปก่อน ส่วนเคล็ดลับอื่นๆเดี๋ยวหมอควีนจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอควีนพยากรณ์ ขออวยพรให้ทุกท่านพบประสบแต่สิ่งที่ดีๆ หมอควีนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเคล็ดลับของหมอควีนนี้จะช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อย หวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทุกท่านเลย ขอให้ร่ำรวยสุขสมหวังมีโชคลาภเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ